ค่ะขอบพระคุณที่ให้โอกาส กราบคารวะอาจารย์หมวกเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างยิ่งค่ะ กราบคารวะครูรู้ทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์พี่น้องทุกท่านค่ะ นาลีวิไลศักดิ์ค่ะชื่อทางธรรมกล้าสู่ศีลกล้าจนอายุ33ปีอยู่ที่สปป.ลาวค่ะเป็นนักศึกษาวิชารามหลักสูตร6เดือนแล้วก็หลักสูตร7ปีได้ค่ะปีนี้ก็เป็นปีที่2แล้วก็นาลีเป็นเตรียมจิตอาสาสังกัดสวนป่านาบุญ2ค่ะก็จะมาคอส่งกันบ้านเรื่อง กิเลสมันรำคาญค่ะ คือเหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า ช่วงสัปดาห์ที่แล้วมันเป็นช่วงที่สอบค่ะแล้วก็ทีนี้ก็จะมีเด็กนักเรียนที่ดื้อแล้วก็สอบไม่ผ่านค่ะแล้วก็มันก็มีหลายหลายน้องนะ แล้ว เวลาที่เขาสอบไม่ผ่านก็แล้วก็จะมาสอบให้นักเรียนมาสอบซ้ำค่ะ แล้วก็ ในนั้นมันก็จะมีเด็กนักเรียนคนหนึ่งที่เขาไม่มาสอบค่ะแล้วเด็กคนอื่นๆเขารู้สึกว่าเขารู้ว่าพอครูแจ้งไปว่าเด็กเขาสอบตก แล้วเขาก็จะ มาสอบตามกำหนดค่ะและเด็กอีกคนน่ะไม่มาเลยค่ะแล้วพอไม่มาทีนี้ทางโรงเรียนก็จะให้เราตามค่ะแล้วเราก็ตามตามแล้วตามอีกตามก็ไม่มาตามก็ไม่มาครั้งที่หนึ่งครั้งที่สอง เราก็ยังตามแบบกิเลสก็ยังไม่มานะพอมาหลายครั้งเข้ามากิเลสก็มาแล้วค่ะกิเลสมันรู้สึกว่ามันรำคาญน้องคนนั้นจังเลยค่ะ รู้ว่าตัวเองสอบตกแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมาสอบด้วยแล้วก็ให้ครูตามแล้วตามอีกก็ไม่มาอย่างนั้นค่ะแล้วก็ ทีนี้ กิเลสมันบนใหญ่เลยค่ะมันบอกว่า ถ้าไม่มีน้องคนนี้นะอะไรอะไรมันก็จะหลับลื่นแล้วก็สอบ นักเรียนคนอื่นๆก็เสร็จแล้วนะแต่ยังคาน้องคนนี้แหละตามแล้วตามอีกก็ไม่มา แล้วไม่มีฉันทะที่จะเรียนแล้วทำไมต้องมาเรียนด้วยล่ะมา ก็มาแบบไม่เต็มใจค่ะ แล้ว เราก็มาตรวจใจดูเอ๊ะทำไมเรารำคาญเขาขนาดนั้นค่ะแล้วก็มันก็มีอยู่ว่า หนึ่งเรารำคาญว่าเราอ่ะมีความอยากเราอยากให้น้องเขา มาสอบพร้อมกับเพื่อน แล้วก็อีกอันที่สองคือ เราอยากให้ทางโรงเรียนเขาอ่ะ แบบให้นักเรียนที่มาเรียนให้เขามีฉันทะเหมือนที่เรามาเรียนวิชารามอย่างนี้ค่ะ ใครมีฉันทะก็มาเรียนใครไม่มีฉันทะก็นู่นไปที่สอบก่อนพอมีฉันทะเมื่อไหร่ค่อยมาแต่ว่าที่อยู่ของเราตอนนี้มันไม่ใช่แบบนั้นค่ะมันต้องให้นักเรียนมาค่ะไม่มาก็ต้องลากมาค่ะแล้วก็แบบมันก็จะต้องเอา ปริมาณด้วยค่ะแบบ ถ้าเด็กสอบไม่ผ่านครั้งที่หนึ่งก็สอบครั้งที่สองก็สอบครั้งที่สามครั้งที่สี่กี่ครั้งก็ได้จนกว่าเด็กเขาจะสอบผ่านค่ะคือกิเลสมันไม่ชอบค่ะว่า ก็เขาไม่มีฉันทะ แล้วจะลากเขามาทำไมอ่ะมันก็ยุ่งยากแบบนี้สิแล้วเขามาอยู่ด้วยอ่ะเขาก็สร้างแต่ปัญหา อันนี้กิเลสนาลีมันไม่ชอบแบบนี้ค่ะมันมีสองอย่างค่ะที่มันไม่ชอบและทีนี้นาลีก็มาตรวจใจเอ๊ะทำไมเราไปชอบน้องเอ๊ะรู้สึกว่ามันคุ้นๆนะเราก็เป็นนักเรียนเหมือนกันเราเรียนวิชารามหลักสูตร1 ปีอ่ะ ครูอ่ะให้การบ้านเราไปทำ วิชาโภชนะปฏิบัติอ่ะ ครูให้เราไปทำอาหาร8 เมนูแล้วกำหนดให้เราส่งไม่ให้เกินวันไม่ให้เลยวันที่20ของเดือนพฤษภาคมอ่ะแต่ว่าตอนนี้เรายังทำได้ไม่กี่เมนูยังไม่ครบ8 เมนูเลยเรายังส่งไม่ครบเลย <laughs> และอันนี้เขาเป็นเด็กนักเรียนอ่ะจะให้เขามาสอบตามกำหนด เขาก็ไม่พร้อมสิเพราะว่าน้องเขาสอบตกแล้วมันตั้ง10 กว่าวิชาที่ให้น้องเขามาสอบซ่อมอ่ะเขาก็ไม่พร้อมสิเขาเป็นเด็กด้วยขนาดเราอ่ะเป็นผู้ใหญ่นะ เราก็ยังทำไม่ได้เลยแล้วกิเลสมันก็เถียงนะว่าเฮ้ยเรามีเหตุผลนะช่วงนั้นอ่ะเราป่วยแล้วเราก็มีสัมภาระวิบากเยอะแยะและอีกอย่างเราก็พอใจที่จะเอาไม่กี่เมนูนี่เองค่ะคือเราเพื่อนอ่ะได้8 คะแนนแต่ว่าเราทำได้ไม่กี่เมนูเราก็พอใจเอาแค่นี้แต่ว่าทางโรงเรียนไม่ได้ให้น้องเขาพอใจเท่านั้นนะเขาจะให้น้องอ่ะสอบได้เหมือนเพื่อนนะและอีกอย่างน้องก็ไม่พอใจมาสอบด้วยกิเลสมันก็สวนหมัดนาลีกลับไปค่ะและทีนี้นาลีก็บอกกิเลสไปว่า ก็เหตุการณ์ทั้งโลกอ่ะมันเป็นแบบนั้นเราก็จำเป็นสิเราก็ต้องทำตามกฎของโรงเรียนสิก็เขาให้ตามเราก็ตามเพราะว่าชาติใดชาติหนึ่งเราก็อาจจะเคยเกิดเป็นเด็กที่ดื้อๆแบบนั้นแหละแล้วก็เราก็ใช้วิบากไปใช้วิบากไปเดี๋ยววิบากหมด เหตุการณ์มันก็จะค่อยๆคลี่คลายแล้วมันก็จะเบาลงแต่ความจริงเราตามน้องเขามาแค่ไหน เขามาเราก็สอบเขาไม่มาเราก็ไม่สอบก็ได้ แล้วพอทีนี้นาลีก็คิดว่าน้องเขาก็คงไม่มาสอบแล้วแหละงั้นนาลีก็ไปนั่งทำงานของนาลีดีกว่าไปจดคะแนนให้เด็กนักเรียนดีกว่าเดี๋ยวแล้วสักพักก็มี ครูประจำชั้นของน้องออกมาบอกว่าเด็กมาแล้วให้ไปสอบ <laughs> นาลีก็ได้ไปสอบให้น้อง นั้นทันทีค่ะ จบแล้วค่ะครูขอบพระคุณมากค่ะสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ อ๋อนี่พอนึกออกนะคะว่าเราก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนะ
ใช่
ตอนนั้นเราเป็นบทบาทคุณครูนะคะแต่นี้มานึกถึงว่าอ๋อเราก็เป็นนักเรียนเหมือนกันนักเรียนเขาก็จะมีวิธีคิดของเขานะในเรื่องของที่นาลีเล่าตอนระหว่างนาลีเล่าก็คิดถึงว่าจริงๆสถานศึกษาเนี่ยมันก็จะมี หน้าที่ของสถานศึกษาว่าให้การศึกษากับเด็กใช่ไหมคะ
ค่ะ
กลุ่มหนึ่งที่เขาไปได้ง่ายอยู่แล้วไปได้ ดีอยู่แล้วนะมันก็คือส่วนที่ ผลที่เกิดขึ้นนะแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เขามีปัญหานี่ค่ะนี่มันเป็นหน้าที่สำคัญเลยนะ ที่คุณครูเนี่ยคุณครูจะเมตตาเขามากๆเลยมันปัญหาเรื่องไหนก็ไม่รู้แหละบางทีมันก็เป็นปัญหาจาก นิสัยใจคอเด็กก็ได้ใช่ไหม
ค่ะ
แต่เราเรียนรู้มาเนี่ยเรารู้แล้วว่าใครทำไม่ดีอยู่เนี่ยแปลว่าเขายังไม่รู้ ถ้าเขารู้เนี่ยเขาไม่ทำหรอกถ้าเขารู้ว่ามันมีพิษโทษภัยผลเสียมากขนาดไหนเนี่ยเขาไม่ทำหรอกเขามองภาพไม่ออกนะว่าอนาคตเขายังมองไม่เห็นหรอกว่าโตขึ้นจะเป็นยังไงใช่ไหมแต่บางทีผู้ใหญ่จะมองเห็นไงคะว่าเขาจะต้องทำแบบนี้นะเพราะว่าโตขึ้นมันจะมีผลอย่างนี้อย่างนี้ตรงนี้คือภาพที่เรารู้แต่เขาอ่ะไม่รู้
ค่ะ
แล้วก็ องค์ประกอบอื่นๆเราก็ไม่รู้นะไม่เราไม่ได้สัมภาษณ์เด็กใช่ไหมคะ แต่ให้เราเห็นว่านี่แหละคนกลุ่มน้อยนี่แหละคือจุดที่จะทำให้เห็นศักยภาพของครูนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงเด็กที่เขาผ่านง่ายๆหรือเขามีฉันทะของเขาอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไรยากนะมันไม่ใช่ความสามารถของครูเท่าไหร่นะ
ใช่
แต่คนที่เขายากนี่แหละแล้วทำให้เขาแบบมีทัศนคติหรือมุมมองที่ดีได้นะมันเป็นศักยภาพของครูเลยว่ามีสมรรถนะสูงเลยช่วยคนที่เขามีปัญหานะคะบางคนเขาไม่ได้มีปัญหาของเขาอยู่แล้วมันก็เป็นการเสริมใช่ไหม การส่งเสริมแต่เนี่ยเป็นการสร้างเขาเลยนะมาช่วยเรื่องของการสร้างเลย
ค่ะ
สร้างเสริมอ่ะไม่ใช่ส่งเสริมเนี่ยอย่างตรงส่วนของที่เขาดีแล้วเนี่ยเราเรียกว่าส่งเสริมได้ส่งเสริมให้ดียิ่งขึ้นนะคะแต่ตรงนี้มาช่วยสร้างนะแต่ตอนนั้นครูก็ไม่ได้คิดใช่ไหมครูคิดจะเอาเวลาของตัวเองเอาความสะดวกของตัวเองเอางานของตัวเองให้สำเร็จอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แต่มองลึกลึกลงไปด้วยนะแล้วได้คุยกับเขาไหมคะนาลีได้คุยกับเขาไหมว่าเด็กเขามีปัญหาอะไร
ไม่ได้คุยเลยค่ะพี่นิดหน่อยว่าทำไมเขาไม่มาสอบ <chuckles> พอเด็กเข้ามาก็ผู้ปกครองก็มารอด้วยก็ให้เด็กเขาสอบเสร็จแล้วเขาก็รีบกลับกับผู้ปกครองค่ะคือทางโรงเรียนก็ติดต่อไปหาผู้ปกครองหลายรอบค่ะแต่ว่าเด็กเขาไม่อยากมาค่ะ
อืม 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 จริงๆก็คือผู้ปกโรงเรียนก็จะเอาผลสัมฤทธิ์ของโรงเรียนว่าตัวเลขใช่ไหมตัวเลขว่าเด็กต้องสอบทุกคนจบร้อยละร้อยอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นี่ก็คือตรงเอาทั้งที่เป้าจริงของการศึกษานี่ก็คือการพัฒนาคนนะ การพัฒนาคนเออเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าครอบครัวเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าตรงนั้นน่ะเป็นจุดช่วยที่เราจะช่วยได้ตรงกับ คือได้ช่วยสร้างคนอ่ะได้ช่วยสร้างคนได้ช่วยดูแลคนจริงๆ ตรงเนื้อหาของการเป็นคุณครูนะ การเป็นคุณครู แต่ ตอนนี้การศึกษาที่ไม่ลดกิเลสมันจึงกู้ประเทศไม่ได้ไงคะ
ใช
ถ้าเราม่องมุมเรามองอีกมุมหนึ่งเราจะเห็นสภาพนี่แหละสภาพของ โลกการศึกษานะมันก็จะเป็นรูปแบบแบบนาลีเล่ามา พี่ก็พูดต่อเฉยๆหรอกในมุมมองของพวกเราที่เราก็ทำการศึกษาเหมือนกันนะ เราจะมองว่าผู้ที่มีปัญหานั่นแหละคือผู้ที่เราควรได้ช่วยเหลือ อย่างลึกซึ้งอย่างเต็มกำลัง มากกว่าคนอื่นอีกเพราะคนอื่นเขาเอาตัวรอดได้แล้วไงเด็กคนที่เขาได้เขาก็เอาตัวรอดได้ใช่ไหม คะ
ใช่ค่ะ เด็กคนอื่นๆเขาเอาตัวรอดเพราะเขารู้ว่าเขาสอบไม่ผ่านเขาก็มารอสอบเลยนะแล้วก็มารอครูตั้งใจจังเลยแต่ว่าคนนี้อ่ะไม่มาเลยเรียกก็ไม่มา
ถ้าครูดูเชิงลึกจะดูแบบบางทีอาจจะช่วยผู้ปกครองเขาได้ก็ได้ แล้วจะช่วยเรื่องมุม อนาคตของเขาได้ด้วย ถ้าไปดูปัญหาเชิงลึกของเขานะคะแล้วก็ดูว่าเขามีอะไรไปช่วยร่วมแก้บางทีครอบครัวอย่างเดียวเขาอาจจะช่วยกันได้ไม่ดีเท่ากับมี คุณครูไปช่วยคิดก็เป็นได้นะ ในเคสนี้นะคะในเคสที่เล่ามาพี่มองไปมากกว่านั้นแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราก็ได้เห็นกิเลสได้ล้างกิเลสนาลีก็คุ้มแล้วแหละ คุ้มแล้วได้ประโยชน์นะคะได้ประโยชน์จากเหตุการณ์ค่ะ
ค่ะได้ประโยชน์มากค่ะพี่นิดหน่อย <laughs> คือมันได้เห็นที่ตัวเองค่ะมันดิ้นโยงเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะครูพี่นิดหน่อยสาธุค่ะแล้วก็นาลีก็ คือมันก็จะมีภาคเรียนหน้าต่อไปค่ะก็จะไปศึกษาจะไปถามข้อมูลว่าน้องเขาเป็นยังไงครอบครัวเป็นยังไงเขามีปัญหาอะไรอย่างนี้ค่ะก็จะไปศึกษาแบบเป็นเด็กพิเศษที่เราจะต้องเรียนรู้ชีวิตการเป็นอยู่ของเด็กด้วยค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะครูสาธุค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับคุณครูนาลีค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะสาธุ มีน้องปุ้ยจะมาส่งกันบ้านด้วยค่ะ
อ๋อ ออนว่าจะขอโอกาสตรงนี้เลยค่ะว่าออ
ให้พี่
เชิญเลยค่ะ
นเห็นจากที่นาลีแชร์สภาวะธรรมเข้ามานะคะมันเห็นตัวกั้นก็คือความอยากของนาลีนั่นเองกั้นให้น้องไม่มาสอบนะคะ พอนาลีวางใจไปทำอย่างอื่นเห็นไหมคะวางใจเขาจะมาสอบก็ได้ไม่มาสอบก็ได้น้องเขาก็ตัดสินใจมาสอบนะคะคืออันนี้คือที่ออนเห็นนะคะจากที่เรา
ได้ค่ะ
แสดงว่าความอยากของเรานะคะคือกิเลสของเรานี่มันเป็นตัวปิดกั้นของอย่างอื่นด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเรามาล้างกิเลสของเรามันก็ทำให้อย่างอื่นดีขึ้นได้นะคะค่ะประมาณนี้ค่ะสาธุ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะพี่ออนสาธุค่ะจริงๆมันก็เป็นความอยากของนารีนั่นแหละอยากให้น้องเข้ามาอยากให้ตัวเล็กครบอย่างนี้ค่ะ <laughs> พอเราวางใจแล้วว่าตัวเล็กไม่ครบแล้ว <laughs> มันไม่ได้แล้วและน้องเขาก็มาค่ะ